สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่องข่าวเคเบิล101กับดิฉันวิภาวรรณ นันทศรีโดยมีรายละเอียดดังนี้ค่ะร้อยเอ็ดจัดกิจกรรมส่งเสริมพระพุทธศาสนา เนื่องในเทศกาลวันวิสาขบูชา ประจำปี 2567 วันนี้เมื่อเวลา 16:30 น.ณ วัดบึงพระลานชัยพระอารามหลวง ตำบลในเมือง อำเภอเมืองร้อยเอ็ด จังหวัดร้อยเอ็ด นายชัยวัฒน์ชัยเวชพิสิทธิ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด เป็นประธานในพิธีการจัดกิจกรรมส่งเสริมพระพุทธศาสนา เนื่องในเทศกาลวันวิสาขบูชา ปี 2567 โดยมีหัวหน้าส่วนราชการผู้บริหารสถานศึกษา ข้าราชการนักเรียนนักศึกษา และพุทธศาสนิกชนเข้าร่วมพิธี โดยมีพระพรหมวชิรโสพลที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค 10 เจ้าอาวาสวัดบึงพระลานชัยพระอารามหลวง เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ในพิธีรองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด ประธานในพิธีจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย พิธีกรอาราธนาศีล ประธานสงฆ์ให้ศีล ประธานในพิธีจุดเทียนส่องธรรม ประธานสงฆ์แสดงพระธรรมเทศนาเรื่อง สิ่งที่ได้ในวันวิสาขบูชาคือ หลักสากลในการแก้ไขปัญหาตามแนวทางของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้แก่อริยสัจสี่ได้แก่ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคเป็นต้น และเจริญจิตภาวนาประธานในพิธีและแขกผู้มีเกียรติ ถวายจตุปัจจัยพร้อมเครื่องไทยธรรมจำนวน 10 ชุด พระสงฆ์อนุโมทนา ประธานกรวดน้ำรับพร หลังจากนั้น ประธานสงฆ์นำกล่าวคำบูชาวันวิสาขบูชา และนำพุทธศาสนิกชนเวียนเทียนรอบพระอุโบสถ3รอบเป็นอันเสร็จพิธี โดยวันวิสาขบูชาเป็นวันสำคัญยิ่งทางพระพุทธศาสนา เนื่องด้วยเป็นสิริมงคล คล้ายวันประสูติตรัสรู้และปรินิพพานขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า หรือวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 6 ซึ่งองค์การสหประชาชาติได้ประกาศรับรองให้วันวิสาขบูชา เป็นวันสำคัญสากล และผู้นำองค์กรศาสนาพุทธทั่วโลกยกย่องให้ประเทศไทยเป็นศูนย์กลางพระพุทธศาสนาโลก อันเป็นศาสนาประจำชาติไทย คู่ชาติบ้านเมืองตลอดไป
เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สุราเมรยะมัชฌะปมาทฐา
นิพันธะสิกขาปทานิ สีเลมาสีลังวิโส ทะเย
สารติสัทธาเทวมโน โลกวิทูอนุตตโรปุริสธาติอิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ
ต่อกันที่สภาอุตสาหกรรมจังหวัดร้อยเอ็ดจัดกิจกรรมเวียนเทียนต้นไม้วันวิสาขบูชา เช้าวันนี้เมื่อเวลา 7 นาฬิกานายชัยวัฒน์ชัยเวชพิสิทธิ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดร่วมกิจกรรมเวียนเทียนต้นไม้ ปลูกต้นไม้ปลูกธรรมะดีต่อโลกดีต่อใจ ลดฝุ่นลดโลกร้อน ณ วัดป่าศรีเลิงชัย ตำบลผักแว่น อำเภอจังหาร จังหวัดร้อยเอ็ด โดยมีนายรังศูนย์ใสสะอาด ประธานสภาอุตสาหกรรมจังหวัดร้อยเอ็ด ผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น กำนันผู้ใหญ่บ้านและประชาชนในพื้นที่เข้าร่วมกิจกรรม สภาอุตสาหกรรมจังหวัดร้อยเอ็ดและสำนักงานอุตสาหกรรมจังหวัดร้อยเอ็ดได้จัดกิจกรรมเวียนเทียนต้นไม้วันวิสาขบูชา ปลูกต้นไม้ปลูกธรรมะดีต่อโลกดีต่อใจ ลดฝุ่นลดโลกร้อน ณ วัดป่าศรีเลิงชัย ตำบลผักแว่น อำเภอจังหาร จังหวัดร้อยเอ็ด โดยกิจกรรมภายในงานมีการทำบุญตักบาตร ฟังเทศน์ฟังธรรม เวียนเทียนต้นไม้ และกิจกรรมปลูกต้นไม้เนื่องในวันต้นไม้ประจำปีแห่งชาติ พุทธศักราช 2567 ข่าววันนี้ที่จังหวัดร้อยเอ็ดจัดประชุมคณะทำงานติดตามผลการดำเนินโครงการหมู่บ้านยั่งยืน เพื่อซักซ้อมแนวทางการตรวจติดตามในระดับพื้นที่ วันนี้เมื่อเวลา 13:30 น.นายชูศักดิ์ ราชบุรี รองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด เป็นประธานการประชุมคณะทำงานติดตามผลการดำเนินโครงการหมู่บ้านยั่งยืน เพื่อเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 72 พรรษา ระดับจังหวัด ครั้งที่ 1/2567 ณ ห้องประชุมพระเวสสันดรชั้น 3 ศาลากลางจังหวัดร้อยเอ็ด โดยมีคณะทำงานส่วนราชการอำเภอและผู้เกี่ยวข้องเข้าร่วมการประชุม กระทรวงมหาดไทยได้จัดโครงการหมู่บ้านยั่งยืน Sustainable Village เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 72 พรรษา ซึ่งเป็นการขยายผลการดำเนินโครงการ 1 ตำบล 1 หมู่บ้านยั่งยืน เพื่อเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรี นารีรัตนราชกัญญา เนื่องในวาระทรงเจริญพระชนมายุครบ 3 รอบ 36 พรรษา พุทธศักราช 2566 ให้ครอบคลุมทุกหมู่บ้านชุมชน เพื่อส่งเสริมและสนับสนุนการพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชน ในหมู่บ้านให้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น ลดความเหลื่อมล้ำ พร้อมทั้งขับเคลื่อนเป้าหมายการพัฒนาอย่างยั่งยืน ด้วยการน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาประยุกต์ใช้ในพื้นที่ โดยการประชุมในครั้งนี้เป็นการชี้แจงวัตถุประสงค์ตัวชี้วัด รวมถึงพิจารณากำหนดแผนการตรวจติดตาม การดำเนินการในระดับพื้นที่ของคณะทำงาน เพื่อให้ส่วนราชการและอำเภอได้รับทราบ และนำไปขับเคลื่อนการพัฒนาหมู่บ้านชุมชนในพื้นที่รองรับการตรวจติดตามต่อไปค่านี้ขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่รับชมข่าวทางช่องเคเบิลทีวี101ดิฉันวิภาวรรณพร้อมด้วยคุณวิเศษนันทศรีขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ